สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องแม็คโครเมืองช้างครับ เดี๋ยวเรามาชมบ้าน ขนาดหลักล้านแต่ทำหลักแสนนะครับ ก็ พื้นที่ตัวบ้านครับก็180ตาราง เมตรนะครับ ก็ข้างหน้าจะเป็นร้านขายของครับเป็นทรง โมเดิร์นครับ ก็ ตัวนี้ก็จะเป็นอิฐมวลเบานะครับ ก็ระบบไฟก็ได้เดินนะครับ เป็นเหล็กกัลวาไนซ์ หลังคาสันไทยนะครับความหนา 0.35 เลยนะครับ ก็เป็นห้องนอน2ห้องครับ ห้องนอนก็ขนาด 4x4 นะครับ2ห้องครับตัวนี้ห้องโถงครับ ห้องโถง ขนาด 8 คูณ 6นะครับ นี่ครับห้องโถงครับ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับห้องครัวก็ขนาด 6x5 นะครับ ก็ตัวนี้ห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็3 เมตร คูณ 2นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เหลือตีฝ้านะครับตีฝ้านะครับตีฝ้ารอบบ้านเลยครับ ส่วนนี่ครับพื้นที่ใช้สอยครับ นี่นะครับข้างบ้านนะครับ ก็ตอนนี้ผมสั่งของมา ประมาณคร่าวๆนะครับประมาณ500,000นะครับ ก็ เหลือค่าแรงช่างครับตอนนี้ครับ ครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ ก็ โทรมาคุยเอาแบบกับผมได้ครับก็ มีทีมงานช่างและวัสดุให้บริการนะครับ ตัวนี้จะเป็นอิฐมวลเบานะครับอิฐมวลเบา ก็ เหลือ ฝ้า รอบบ้านเลยครับ ก็ปูนฉาบปูนก่อปูนปูกระเบื้องกระเบื้องก็มาเรียบร้อยแล้วครับ ก็เหลือแต่ทีมงานช่างจัดการนะครับ ก็ท่านใดต้องการเอาเป็นแบบตัวอย่างนะครับ ก็ทักหาผมได้นะครับ เพราะว่า เราออกแบบเองทำเองครับ หน้ากว้างของตัวบ้านก็ 10 เมตรครับ ล็อกนี้ 4 ครับ ล็อกนี้ 6 ครับ ก็ท่านใดสนใจก็ทักถามผมได้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องแม็คโครเมืองช้างไว้นะครับ สวัสดีครับ